เอานะครับรอบบ่ายนะครับกลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตะกี้นะครับหลังจากจบคลิปแรกครูก็จะถ่ายคลิปที่2ต่อให้ ก็มีภารกิจเร่งด่วนนะครับไปขนไม้จากชั้น4ลงมาชั้นล่าง นะฮะก็พอขนมาเสร็จก็มาล้างมือก็มาทำคลิปให้ต่อเลยนะ ทีนี้นะครับคลิปที่2นะครับคลิปที่2ก็เป็นท่านผู้ชมในช่อง YouTube ครูเนี่ยแหละ เขาคอมเมนต์มาอย่างนี้นะครับ เรื่องจริงนะคือครูบอกแล้วครูไม่ได้ไปจัดฉากจ้างหน้าม้าที่ไหนมานะครับ ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ทำไมครู ไม่ค่อยใช้กระดาษทรายขัดผ้าคลัตช์เลย ทั้งที่ผ้าคลัตช์นั่นแหละคือตัวการที่ทำให้สั่น คุณไปดูใน YouTube ช่วงเนี้ยหลายช่องเลยครับบอกอะไรครับอย่าเอากระดาษทรายอย่าเอาผ้าทรายไปขัดนะ ต้องให้เอาผ้าคลัตช์ทำไมครับไปล้างน้ำมันไปล้างแฟบเอาแปรงสีฟันเอาแปรงลวดทองเหลืองเอาสกอตไบรท์เอาฝอยขัดหม้อมาขัดอะไรครับเอากระดาษทรายมาใส่อยู่ในชามคัดแล้วก็เอาคัดไปปั่นไปหมุน สมมุตินะสมมุติครูเนี่ยเป็นผู้ชมเขาเรียกนะคนที่ YouTube ดู YouTube เขาเรียกอะไร ผู้รับชม เมื่อวานครูดูไอ้ช่องนั้น ไอ้ช่องนั้นมันบอกว่าทำไมครับห้ามเอาผ้าทรายกระดาษทรายไปขัด พอมาดูไอ้ช่องนี้วันนี้มันบอกว่าให้เอาผ้าทรายกระดาษทรายมาขัดครูจะตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วกูเนี่ยจะเชื่อใครดีวะ รถ automatic รถสายพานนะครับ เวลามันออกมาจากลายประกอบ อุปกรณ์ชิ้นส่วนมันค่อนข้างจะสมบูรณ์ พอผ่านการใช้งานไปแล้วเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆมันจะเกิดการสึกหรอ ประกอบได้เลยนะฮะ พอดีลูกศิษย์เขาสอบถอดประกอบเครื่องยนต์ส่วนบนอยู่นะครับเขาถอดเสร็จแล้วครูเลยให้ประกอบ พอผ่านการใช้งานไปชิ้นส่วนต่างๆมันเกิดการสึกหรอ มันมีเหตุผลหรือปัจจัยเนี่ยมากมายหลายๆจุดที่ทำให้เวลาเราออกตัว มันสั่นมันกระตุกมันกระเด้าแล้วแต่คุณจะใช้คำศัพท์ ทำไม ถึงห้ามเอาผ้าทรายกระดาษทรายมาขัดมันมีข้อห้ามอยู่ตรงไหนครับ ทำไมเวลาผ้าเบรกของคุณที่เป็นดัมเบรกอ่ะ ทำไมเวลาคุณถอด service ผ้าเบรกมันดัง เห็นคุณเอาผ้าทรายกระดาษทรายเป็นรูปที่หน้าคลัตช์เอาไปลูบในดุมล้อในดัมได้ แล้วทำไมตรงเนี้ยมันจะเอาผ้าทรายกระดาษทรายมาลูบไม่ได้ ทำไมตรงนี้จะเอาผ้าทรายกระดาษทรายมาลูบไม่ได้ เขาห้ามตรงไหนมีใครห้ามอยู่ตรงไหนครับ วันนี้คุณเอารถคันนี้ออกมา มันมีปัญหาออกตัวสั่นกระตุกกระเด้า แล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยเอ็งต้องมาเชื่อข้าดิเอ็งต้องเอาทำไมครับเอาก้อนคลัตช์3ก้อนไปทำการปรับให้หน้าเรียบ แล้วคุณก็ส่งชามคลัตช์คือครูก็ไม่เข้าใจนะเรียกกะโหลกมันเหมือนกะโหลกตรงไหนวะเนี่ย ดูยังไงก็เหมือนจานชามนะถ้าเรียกชามคลัตช์จานคลัตช์บอกกะโหลกดูไงก็ไม่เห็นเหมือนกะโหลกเลย นะกะโหลกก็กะโหลกครับคุณก็ไปกลึงปรับผิวข้างในให้เรียบ สมมุติเลยนะชามคลัตช์ ผิวข้างในกลมผ้าคลัตช์3ก้อนเรียบร้อยดี 100% เลย แล้วของมันผ่านการใช้งานมาคือครูจะถามว่า ไอ้สปริงล้างกลับ3ตัวเนี่ยถ้ามีคลัตช์3ก้อนจะมีสปริงล้างกลับ3ตัวเนี่ย สปริงมันล้าเท่ากันไหมครับ ไอ้คลัตช์3ก้อนเนี่ยจะมีสลักเป็นเสาเป็นจุดหมุน คุณคิดว่าไอ้คลัตช์3ก้อนเนี่ยความฝืดความสกปรกเนี่ยของคลัตช์3ก้อนกับเสา3จุดเนี่ยมันเท่ากันไหมครับ แล้วที่ใต้ผ้าคลัตช์แต่ละก้อนเนี่ยมันจะมีลูกยางเท่าปลายนิ้วก้อยอยู่คุณคิดว่าเวลาคลัตช์มันห่างแล้วสปริงมันดึงกลับ ไอ้ลูกยางคลัตช์3ก้อนเนี่ยมันทรุดตัวเท่ากันไหมครับ รถยนต์ของคุณมี4ล้อ รถกระบะมี4ล้อ ล้อคู่หน้ากับล้อคู่หลัง วิ่งไปเขาบอกว่าถ้าเป็นยางเรเดียนต้องสลับยางทุก 10,000 กิโลเมตร
รถยนต์ แล้วรถเล็ก
ยางมันยังสึกหรอไม่เท่ากันเลยครับ เพราะทำไมฮะตอนออกจากลายผลิตลายประกอบเขาตั้งอะไรครับมุม camber toe in toe out มามันคือถูกต้องตามมาตรฐาน พอผ่านการใช้งานไปลูกหมากคันชักคันส่งปีกนกบูทหูแหนบ ตรงเตงกันโคง ครูถามเลยมันสึกหรอไหมครับ มันสึกหรอ พอมันสึกหรอไอ้ศูนย์ล้อมันเหมือนเดิมไหมครับไม่เหมือน เขายังต้องไปทำไมครับไปตั้งศูนย์ ต้องสลับยาง ไอ้นี่บอกว่าอะไรครับขัดไม่ได้ ขัดได้ครับ ขัดได้ทำไมจะขัดไม่ได้ ห้ามตรงไหน เพียงแต่ว่าเวลาขัดมันก็ต้องดูใช่ป่ะครับ ถ้าคือครูดูแล้วผิวสัมผัสผ้าคลัตช์เขายังดีอยู่มันเรียบอยู่ถามเลยแล้วครูจะไปขัดของเขาทำไม แล้วถ้าเกิดในกรณีเราดูแล้วผ้าคลัตช์มันบางหรือผิวสัมผัสผ้าคลัตช์มันไหม้ คุณไปปิ้งไปย่างเนื้อชิ้นหนึ่งไอ้ที่คุณกินอะไรอ่ะหมูกระทะที่เวลาคุณเอาชิ้นหมูชิ้นเนื้อไปวางบนกระทะ ถ้าเกิดในกรณีที่ ถ่านในเตามันแรง แล้วหมูชิ้นนั้นน่ะมันไหม้ทั้งชิ้นน่ะ ถามเลยคุณจะมานั่งเขี่ยแยกไหมไอ้ตรงไหนที่ยังไม่ไหม้แล้วกูจะเอามากินน่ะส่วนใหญ่ถ้ามันไหม้เกือบทั้งชิ้นคือเขาก็ทำไมครับเขาก็ทิ้งไป ปัญหามีมากมายเยอะแยะครับที่ออกตัวมันสั่นมันกระตุกมันกระเด้า มันไม่ได้เกิดจากแค่ไอ้หน้าคลัตช์จับกับชามไม่เต็ม คุณลองคิดต่อไปสิครับว่า ไอ้ชามคลัตช์อย่างเนี้ย เวลามันวิ่งมามันร้อนๆเนี่ย แล้วมันเจออุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะเบี้ยวไหมครับ วัยรุ่น ออกตัว ไปทำไมฮะสับโดดยกล้อ แล้วเวลาคลัตช์มันถ่างอย่างเร็วเพื่อจะยกล้อมันถ่างปากปากเอาไว้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายมีความเป็นไปได้ไหมครับที่มันจะบิดจะเบี้ยว สายพานของคุณตลอดความยาวหนึ่งเส้น คุณคิดว่ามันสึกหรอเท่ากันไหมครับ ผู้เล่หน้าผู้เล่หลัง สึกหรอเท่ากันไหมครับ คือครูบอกแล้วไงว่าถ้าคุณมาเรียนรู้คุณเข้าใจอย่างถูกต้อง ไอ้โรคหนึ่งอ่ะที่มันจะเกิดอ่ะนะครับคือโรคอะไรครับโรควิตกจริตอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อยาที่ไหนมากินครับไม่มียาตัวไหนรักษาได้ไอ้โรควิตกกังวลโรควิตกจริตโรคโอเวอร์ มีทางรักษาวิธีเดียวครับ ไปเรียนรู้ให้ถูกต้อง เมื่อคุณเรียนรู้อย่างถูกต้องความเข้าใจอย่างถ่องแท้มันจะเกิดครับ แล้วเมื่อรู้จริงเข้าใจอย่างถูกต้องคุณจะมองปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะว่า มันคือเรื่องปกติของรถที่ใช้ระบบส่งกำลังงานแบบสายพาน มันถูกออกแบบมาเพื่อให้เปลี่ยนอัตราทดได้อย่างราบรื่นและนิ่มนวล คุณจะได้ไม่ต้องบีบคลัตช์ ไม่โทษนะไม่ต้องเอาตีนซ้ายไปทำไมครับไปเปลี่ยนเกียร์โทษไม่ต้องเอาตีนขวาไปทำไมครับเหยียบเบรกเพราะเบรกมันอยู่ที่แฮนด์ซ้ายแฮนด์ขวาคุณแค่ทำไมครับบีบเบรกละเบรกหน้าเบรกหลังแล้วก็แค่ทำไมครับบิดคันเร่ง คุณไปออกรถเก๋งรถกระบะเกียร์ออโต้มามือหนึ่งป้ายแดงเลย ต่อให้มันเป็นเกียร์โคตร super CVT ด้วย อยากจะเป็น Xtronic เป็นอะไรโทนิกก็แล้วแต่มีอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปควบคุม วันแรกที่คุณออกจากศูนย์บริการมา คุณดึงคันเกียร์จากตำแหน่งตัวอะไรครับตัว N หรือตัว P มาที่ตำแหน่งตัว D โคตรราบเรียบและนุ่มนวลเลย แต่พอผ่านการใช้งานไป น้ำมันเกียร์เสื่อมสภาพไหมครับ แผ่นผ้าคลัตช์ แผ่นเหล็กคลัตช์ที่อยู่ในชุดเกียร์เสื่อมสภาพไหมครับ โซลินอยด์เกียร์เสื่อมสภาพไหมครับ สมองเกียร์สกปรกเสื่อมสภาพไหมครับ ครูก็ไม่เห็นตรงไหนว่าใช้งานแล้วมันจะดีขึ้นเลยครับ อุปกรณ์ส่วนควบมันเกิดการสึกหรอ เพราะนั้นพอคุณใช้ไปสักระยะหนึ่งทีนี้จากตำแหน่งตัว N คุณดึงมาตัว D มันจะมีอาการทำไมครับดึกให้คุณรู้สึก แค่นี้ตกใจครับจิตตกเลย ก็คิดดิใช้มากี่ปีแล้ว น้ำมันเกียร์เปลี่ยนบ้างเปล่า แล้วเวลาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์คุณใช้น้ำมันเกียร์ถูกตามชนิดที่ผู้ผลิตเขากำหนดมาเปล่า น้ำมันเกียร์มีอะไรครับมีเด็กลอนมีอะไรครับมีน้ำมันเกียร์ CVT มีน้ำมันเกียร์อีกหลายแบบ เขามีสุภาษิตเปรียบเทียบนะครับแต่ครูเนี่ยไม่ได้ยกตัวเองไปเปรียบเทียบอย่างนั้นเขาบอกว่าคุณเนี่ยเหมือนไปสอนสังฆราชนะครับ <laughs> นะ แต่ครูไม่ได้บอกครูเป็นสังฆราชคือครูก็เป็นแค่ครูคนหนึ่ง แล้วเวลาคือครูจะทำอะไรมันก็ต้องอยู่ในดุลพินิจดูความเหมาะสมความน่าจะเป็น
เราต้องสั่งเราเองว่า
ทำไมครูไม่ค่อยใช้กระดาษทรายขัดผ้าคลัตช์เลย ทั้งที่ผ้าคลัตช์นั่นแหละคือตัวการที่ทำให้ มันสั่น ครูถามเลยเดิมๆจากโรงงาน มันมีเม็ดตุ้มมา6เม็ด แล้วแต่ละเม็ดน้ำหนักมันเท่ากัน คุณใช้ไปเนี่ยสมมุตินะใช้งานไป3ปีครูถามเลยนะครับคุณคิดว่าเม็ดตุ้ม6เม็ดมันสึกหรอเหมือนกันเท่ากันไหมครับ ครูตอบเลยครับสึกหรอไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน พอเม็ดตุ้ม6เม็ดสึกหรอไม่เท่ากันน้ำหนักแต่ละเม็ดความฝืดความสกปรกในการที่จะกลิ้งออกไปแล้วไปทำให้ผู้เล่หน้าตัวในเลื่อนออกเพื่อทำให้ร่องผู้เล่หน้าแคบแล้วสายพานขึ้นสูงเนี่ย มันจะราบเรียบ smooth ไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้ เม็ดแตก มันก็ทำไมล่ะครับสั่นกระตุกกระเด้าแล้วมันเกี่ยวอะไรอะครับไม่เอาผ้าทรายเป็นลูกคลัตช์ คุณน่ะจะรู้ว่าคุณรู้ให้จริงให้มันทั้งระบบก่อน เอาง่ายๆนะครับให้คุณหลับตา แล้วนึกภาพออกว่าเมื่อเครื่องยนต์มันติดแล้วมันมีแรงจากไหนส่งไปไหนส่งไปไหนจนกระทั่งกำลังงานมันส่งไปถึงยางแล้วยางมันตะกุยถนนได้ ถ้า คุณยังหลับตาแล้วคุณยังบอกไม่ได้ว่าแรงจากไหนส่งผ่านไหนส่งผ่านไหนไปเนี่ย ก็อย่ามาบอกครูเลยว่าทำไมครูไม่เอากระดาษทรายภาคทรายเนี่ยไปลูบไปตัวผิวสัมผัสคลัตช์ สมมุติต่อนะ ครูเนี่ย เอาผ้าทรายนะเอาสั่งแม่งผ้าทรายจากนอกจักรวาลมาเลย แล้วครูก็ทำไมครับปรับให้เรียบเลยนะ เอาอะไรเอาระดับอะไรมาจับให้โค้งอย่างดีเลยแต่ปรากฏว่า คลัตช์หนึ่งก้อนเนี่ย เราไม่ได้ถอดมาทำความสะอาด ไอ้คลัตช์กระเสาเนี่ยมันสกปรกมันติดตาย แล้วคุณบิดคันเร่งออกตัว ก็เท่ากับว่ามันมีคลัตช์กลางออกไปกี่ก้อน2 ก้อน ถามเลยว่าคลัตช์มันมี3ก้อนแต่มันออกไปจับกับชามได้2ก้อนมันกระตุกมันกระเด้าไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่มาขัดไอ้นี่ เขาต้องดูในภาพรวมถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นครูไม่ได้มีประเด็นนะไอ้ช่องไหนที่บอกว่าห้ามไปขัดก็มีช่างหลายคนเขาบอกว่า กูขัดมาก่อนที่มึงจะเกิดอีก มาร์ค ที่อยู่ปลายเพลาข้อเหวี่ยงรถฮอนด้า มาถามครูบ่อยเหลือเกินเวลาจะใส่เม็ดต้องตั้ง mark ไหม ครูก็ไปอบรมฮอนด้ามาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ แล้วครูก็ทำรถให้ชาวบ้านไปเขานับคันไม่ถ้วน ครูแค่ใส่เม็ดให้ถูกน้ำหนักเม็ดด้านเม็ดใช่ป่ะครับชิ้นส่วนต่างๆสะอาดเวลาครูใส่ตัวผู้เล่หน้าคือครูก็ทำไมครับจับยัดใส่เข้าไปใส่อุปกรณ์ส่วนควบขันน็อตด้วยประแจปอนประแจ torque ก็เห็นเขาขับแบบเป็นปีๆไม่เห็นเขามีปัญหาอะไรเลยแต่อยู่ดีๆมีคนมาบอกว่า ไอ้ mark จุดปลายเพลาข้อเหวี่ยงคือ mark เอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้ตั้ง mark เวลาจะใส่ชาม พอมีคนทำมาอย่างนี้มีคนเข้าไปชมทีนี้แม่งทำไมเลยครับจิตตกครับ มาร์คเขาทำมาให้ดูอย่างหนึ่งแต่มีคนไปทักอย่างหนึ่ง และที่ทำคลิปมา เวลาจะใส่คลัตช์แรงเหวี่ยงอ่ะ ไอ้คลัตช์3ก้อนในรถมอเตอร์ไซค์เกียร์ที่เป็นระบบคลัตช์อัตโนมัติมันจะมีรูน้ำมันใช่ป่ะครับที่เข้าไปในห้องกรองแรงเหวี่ยงกรองโรเตอร์ มีคนมาทำคลิปให้ดูแล้วบอกว่าเวลาจะใส่จะต้องให้รูตรงนี้มันทำไมครับมันตรงกันมีคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่ากูทำมาเป็นร้อยเป็นพันคันไม่ตรงน้ำมันเครื่องมันก็ทำไมครับ มันก็เข้าไปได้ เนี่ยเมื่อกี้ครูอธิบายอยู่เนี่ยลูกยาง3ลูกเนี่ยมันหลุดลงมา ผ่านการใช้งานไป1ปีคุณถอดมาถามเลยไอ้ยาง3ลูกเนี่ยมันสึกเท่ากันไหมครับไม่เท่า พอยาง3ลูกมันสึกไม่เท่ากัน เวลาสปริงมันดึงผ้าคลัตช์กลับ ผ้าคลัตช์แต่ละก้อนมันตกลงไปในตำแหน่งต่ำสุดเท่ากันไหมครับ ไม่เท่า พอมันไม่เท่ากันเวลาคุณบิดคันเร่งนี่คือครูสมมุตินะไอ้ก้อนนี้ออกก่อนไอ้ก้อนนี้ออกตามมาไอ้ก้อนนี้ออกทีหลัง3ก้อนยังไงมันก็จับไม่เท่ากันครับ คุณไปดูที่เขาแข่งอะไรฮะวิ่งอ่ะ100 เมตร4 คูณ 100 เมตรก็ได้ กรรมการเอาปืนกรรมการเหนี่ยวไกยิงปืนโป้ง นักแข่งทุกคนแม่งวิ่งออกพร้อมกันไหมครับ แล้วเวลามันเข้าเส้นชัยมันเข้าเส้นชัยพร้อมกันไหมครับ เพราะฉะนั้นก่อนจบคลิป ไอ้โรควิตกจริตอะ โรควิตกกังวล ไม่มียาขนานใดรักษาครับไม่ว่าจะอะไรครับยาเม็ด ยาน้ำยาอมยาฉีดยาพ่น ไม่มีครับฉีดเข้าเส้นก็ไม่หายครับ จะหายได้ต่อเมื่อคุณไปเรียนรู้ครับ แล้วคุณเข้าใจเมื่อไหร่ วันหนึ่งไออาการออกตัวกระตุกกระเด้าของรถ automatic มันจะมาเยือนคุณเองครับ และไม่ต้องวิตกกังวลครับ ใช้ไปชิ้นส่วนมันสึกหรอ นะฮะ นั้นก็ฝากไว้ด้วย นะครับ ทำไมครูไม่ใช้กระดาษทรายขัดเอ้าไอช่องนู้นบอกห้ามขัดไอช่องนี้บอกให้ขัดได้ก่อนจบคลิป แล้ว กู จะเชื่อใครดีวะเนี่ย <laughs> ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะกลับไปนอนคิดดูด้วยนะครับ สวัสดีครับ